Marvel Studio ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่มาให้ชมกัน ถึงแม้ว่าตัวอย่างใหม่นี้จะมีความยาวไม่ถึงนาที แต่เรากลับได้เห็นฉากใหม่ๆมากมาย เล่าเรื่องหนังของเราในวันนี้จะพามาแกะตัวอย่างฉากต่อฉากว่ามีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากไม่ชอบการสปอย สามารถกดข้ามคลิปนี้ได้เลยครับ มาเริ่มกันฉากแรกก่อนเลย ก่อนที่โลโก้ของ Marvel Studio จะขึ้นมา เราจะได้เห็นหลายๆฉากผ่านตาไปอย่างรวดเร็ว เมื่อลองกดหยุดดูทีละฉากอย่างช้าๆ จะเห็นได้ว่าคือฉากของตัวละครที่ได้ตายหายไปใน Avengers Infinity War นั่นเอง เริ่มตั้งแต่ Hope ที่ได้หายไปในช่วง End Credit ของ Antman ภาค 2 Nick Fury Peter Parker Doctor Strange Falcon Scarlet Witch ทีม Guardian ที่หายไปเกือบหมดยกเว้น Rocket T'Challa Bucky Barnes และ Vision ที่ได้ตายไปจากการถูกดึงมณีออกไปนั่นเอง หลังจากนั้นจะเป็นฉากบรรยากาศของนครนิวยอร์ก เราจะได้เห็นผลกระทบของในภาคที่แล้ว ที่ทำให้ทั้งเมืองกลายเป็นเมืองร้าง ผลกระทบนี้ไม่ได้มีแค่ทีม Avengers เท่านั้น มันส่งผลต่อคนทั้งโลกอีกด้วย จะเห็นว่าในฉากนี้มีเรือจอดอยู่เต็มไปหมด และในฉากต่อมาจะได้เห็นว่ามีคนกำลังประชุมกันอยู่ และจากนั้นจะได้เห็นว่าคนที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ น่าจะเป็นสตีฟ โรเจอร์นั่นเอง และฉากต่อมาจะเห็นว่าโทนี่และ Nebula กำลังช่วยกันสร้างอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นหนทางในการช่วยโทนี่กลับมาอย่างโลก เพื่อกลับมารวมทีมอเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าที่ทั้งคู่ทำนั้นอาจจะเป็นการอัปเกรดให้กับ Nebula ก็เป็นได้ ฉากถัดไปจะเห็นทีมอเวนเจอร์ที่อยู่บนโลกกำลังมองขึ้นไปบนฟ้า จากการคาดเดาเป็นไปได้2ทางนั้นก็คือ โทนี่และ Nebula สามารถหาทางกลับมายังโลกได้ หรือว่าอีกทางหนึ่งนั่นก็คืออาจจะเป็นกัปตันมาเวลที่เดินทางมาจากนอกโลกเพื่อมาช่วยทีมอเวนเจอร์ จากการที่นิกฟิวรี่ได้ขอความช่วยเหลือไปนั่นเอง หลังจากนั้นจะได้เห็นตัวละครอย่าง Rocket ถ้าเราสังเกตกันดีๆจะเห็นได้ว่า Rocket ได้สวมชุดแบบเดียวกับใน comic ที่เป็นชุดของทีมการ์เดียนนั่นเอง และฉากต่อมาจะได้เห็นนาตาชากำลังฝึกยิงปืนอยู่ จะเห็นได้ว่าผมของนาตาชาในตอนนี้มีการรวบผมขึ้นไป แตกต่างจากตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมา ทำให้เราคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์ time skip เกิดขึ้นนั่นเอง และหลังจากนั้นจะได้เห็นตัวละครอย่างสกอตแลงและโรดี้จากฉากหลังคาดว่าน่าจะอยู่ภายในตึกของอเวนเจอร์ แต่ทั้งคู่สวมชุดพร้อมที่จะสู้ทำให้เราสงสัยว่าเขาทั้งคู่นั้นไปเจอกับใครที่นั่นถึงต้องใส่ชุดพร้อมรบขนาดนี้ หลังจากนั้นจะเห็นฉากของ Thor ที่ถืออาวุธ Stormbreaker ไว้ในมือ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในฉากนี้น่าจะเป็นฉากหลังที่เราได้เห็นว่าเป็นภูมิประเทศที่เป็นป่า ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นดาวดวงเดียวกับที่ Thanos อยู่ จากที่เราได้เห็นในตัวอย่างที่แล้ว จากนั้นจะเป็นฉากของคลินต์บาร์ตันที่กลับมาใช้ธนูอีกครั้งหนึ่ง จากที่เราได้เห็นไปในตัวอย่างที่แล้วว่าเขานั้นมีชุดใหม่นั่นก็คือโรนินนั่นเอง และฉากต่อมาจะเป็นการกลับมาใช้โล่อีกครั้งหนึ่งของสตีฟโรเจอร์ในฐานะของ Captain america หลังจากในที่ Civil War โทนี่ได้บอกกับสตีฟว่าตัวเขานั้นไม่เหมาะกับโล่อันนี้ ทำให้สตีฟทิ้งโล่และละทิ้งการเป็น Captain america ไป แต่ในตัวอย่างนี้ได้เห็นการกลับมาใช้โล่อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ว่าโทนี่เป็นคนเอากลับมาให้นั่นเอง หรือว่าจะเป็นทฤษฎีการย้อนเวลาที่หลายๆคนคาดเดาเอาจากภาพหลุดต่างๆในกองถ่ายที่ได้หลุดออกมา และฉากสุดท้ายของตัวอย่างนี้นั่นก็คือทีมอเวนเจอร์กำลังเดินเรียงแถวกัน แต่มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ช่องว่างเว้นไว้ข้างหน้าของโรดี้ทำให้เราคิดว่าตัวละครที่เว้นว่างไว้ตรงนี้ น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้ CG เป็นหลักอย่างแน่นอน จากที่เห็นในฉากนี้ คนนำแถวนั่นก็คือสตีฟตามด้วย Thor นาตาชา Rocket สกอต และโรดี้ จากตัวอย่างที่เราเห็นคนที่อยู่ในฐานทัพอเวนเจอร์และไม่ได้อยู่ในฉากนี้ นั่นก็คือบรูซแบนเนอร์นั่นเองทำให้คิดว่าช่องว่างๆที่เว้นไว้ น่าจะเป็นบรูซแบนเนอร์ที่กลายร่างเป็น Hulk แล้วนั่นเอง จากภาพหลุดต่างๆที่ปล่อยออกมา เราได้เห็น concept art ของ Hulk ไปแล้ว แต่ในตัวอย่างที่ปล่อยออกมายังไม่มีฉากที่ได้เห็นตัว Hulk เลย คาดว่าในภาคนี้การกลายร่างของ Hulk น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่างของ TV Spot Avengers Endgame หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ